สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับเราอยู่กับคลิป Happy Time by Timeboy วู้ฮู้ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนเราและที่สุพรรณนะครับเราจะไปเก็บผักกัน
เราจะไปทำเมนู
จะทำเราจะไปทำเมนู ต้มยำปลาทับทิมนะครับ
Oh no!
ตัวนึง
ได้ตะไคร้แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
โอเคครับเราก็ได้ตะไคร้แล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะไป เก็บอะไร
ไปไหนกันต่อครับ ไปเก็บใบอะไร
ไปเก็บใบมะกรูดหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง ไปแล้วกันเลย
โอเคครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆเรานะครับมาอยู่ถึงต้นมะกรูดแล้วนะครับนี่ เราก็จะมาเด็ดใบกัน
ใบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ต้นมะกรูดตัดยากเลย
ทำเด็ดใบมันได้เลยลูก ไม่ต้องตัด เออ <laughs>
โอ้ยลูก
ไม่ได้กินสักที
จะได้กินปะเนี่ยเรา
ใช่
เราหิวแล้วนะ
อ่ะ
โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานะครับก็จะเด็ดไปให้เยอะๆเพราะว่าใบมะกรูดต้องทำให้กลิ่นมันหอมที่กลิ่นมันหอมเนี่ยเป็นเพราะใบมะกรูดนะครับ
อืม ต้มยำเราจะอร่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
แต่แต่ไม่ให้มันเปรี้ยวเกินไปนะคะเพราะว่ามะกรูดมันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว ใบมะกรูดที่ไหนเปรี้ยวอ่ะ
ล้อเล่นครับ นี่เราเราเจอต้นที่มันเหมาะแล้ว ได้แล้วครับ
<laughs> ตามไปตัดโดนหนามมัน อ่าฮะ พอละ
เราจะไปเด็ดใบต่อไปกันเลยครับใบอะไรนะ
อืม มีอะไรนะ เครื่องต้มยำตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพรา
อ้าใบกะเพราครับมันทำเหมือนบัตรกะเพราเลยไปแล้วครับ
ไปเลยครับ
โอ้โหลูกบอลออกลูกแล้วโอ้โหแต่ยังกินไม่ได้แดงแจ๊ดแจ๋เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเด็ดใบกะเพรากันเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโซนของกะเพราแล้วนะครับ นี่ครับแต่เราจะเริ่มเด็ดกันเลยนะ โอเคครับเอาแค่นี้เนาะ นี่มาดูเลยได้ได้เยอะแล้วนะครับ มีของครบแล้วครับนี่ครับคือตะไคร้ แล้วก็ ใบ มะใบ ไม่น่าจะใบมังคุดนะครับ
ใบมะกรูด
ล้อเล่นครับใบมะกรูดครับ ผมไม่ใช่ว่าผมเก็บมาอันเดียวนะครับผมเก็บมาหลายอันแต่ผมจะชูแค่อันเดียวนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรา และข่าของผมนะครับก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำ เลยนะครับเดี๋ยวเลือกของเครื่องรถก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่รถเลย ยังไงดีเนี่ย มันออกไม่ได้ โอเคครับและตอนนี้ครับเราจะไปซื้อ ปลาทับทิมมาทำกับผักที่เราเก็บตอนเช้านะครับไปดูกันครับ โอเคค่ะตอนนี้ครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับและเราก็ไปซื้อมาแล้วแต่เราได้มาเลยนะครับนี่ ปลาทับทิมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันเธอเป็นคนที่ฉลาด
ฝาหม้อครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับ เราก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาลองชิมมันก่อนนะครับ ผมลองชิมว่าพริกพอไหม เผ็ด โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดเนื้อปลาเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Happy Time by Timeboy วู้ฮู้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นยังไง สวัสดีครับ กดไลค์ด้วย ดวงดี